สวัสดีครับจูเบจูเบคลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ น้องๆ ตอนนี้ผมก็ ยังติดอยู่ในเกาะนะครับ ยังไม่มีน้องๆคนไหนมาบอกผมถึงวิธีออกจากเกาะนะ ตอนนี้ผมได้ทำการแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเทพในการฟาร์ม bandit ไปแล้วนะครับ ผมได้คิดค้นวิธีในการฟาร์ม เวล bandit มา โดยการที่เราจะฟาร์ม bandit ตรงนี้พร้อมกันทีเดียว 5 ตัว ก็ อาจจะช้าอีกนิดนึงไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ผมถึงจะได้ออกจากเกาะนี้นะ ผมต้องรอน้องๆมาบอกผมก่อนว่าผมจะออกจากเกาะนี้ได้ยังไง ตอนนี้ผมว่ายน้ำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามีคนใจดีให้ผลปีศาจผมมาแล้วผมก็เผลอกินเข้าไปแล้วนั่นเองทำให้ตัวผมนั้น ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำข้ามเกาะไปได้ สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ผมก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 23 แล้วครับ ก็ผม mastery ของดาบผมนั้นถึงเลเวล 20 นะครับ สามารถใช้ท่า air slash ได้ตัดอากาศนั่นเอง ดาบผมสามารถตีระยะไกลได้แล้ว และทำให้สามารถฟาร์ม bandit ได้ไวขึ้นนั่นเอง ผมก็กด Q ฟันล่อ 5 ตัวเหมือนเดิมครับทุกคนน้องๆ เชาะเอื้อแล้วก็รอมันมารวมกัน แล้วเราจะทำการฆ่าศัตรูใน 2 กระบวนท่าใน 3 2 1 air slash พุ่งจุ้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 งผมจะต้องเป็นราชานักดาบแน่ๆเลยครับน้องๆ เพราะว่าผมใช้แต่ดาบคาตานะในการฟาร์ม ผมไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจ พัดลมนี่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ออกจากเกาะนี้นะ ตอนนี้ผมลงน้ำไม่ได้ Energy ผมก็ไม่เพิ่ม ผมต้องทำให้ Energy ของผมเพิ่มยังไงทุกคน ผมถึงจะสามารถ กระโดดข้ามแม่น้ำไปได้ แล้วต้องไปเมืองไหนนะ ต้องไปฝั่งนู้นหรือเปล่า นี่เห็นเอ้ยทุกคนน้องๆ เห็นไหมเห็นอะไรไหมเอ้ยเอ้ย ทุกคนเราอาจจะออกไปได้ เราอาจจะออกจากเกาะนี้ไปได้ แต่ว่า energy ของเราตอนนี้เรายังไม่พอ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะกระโดดน้ำข้ามไปเรื่อยๆครับน้องๆ นี่ เหมือนเราจะได้วิธีการข้ามไปใหม่แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้อง ผมคิดว่า เดี๋ยวพอเวล30ผมจะเริ่มออกเดินทางนะครับน้องๆ เราได้วิธีการข้ามน้ำแล้วนะทุกคน เย้ สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้พี่จูเบก็ได้ฟาร์มจนถึงเลเวล30แล้วนะครับ เย้ ก็ได้เวลาออกจากเกาะเริ่มต้นกันแล้วนะ ซึ่งพี่จูเบได้รอน้องๆเข้ามาตอบนะ ว่าพี่จูเบจะออกไปจากเมืองนี้ได้ยังไง เพราะว่าพี่จูเบนั้น ลงน้ำไม่ได้เพราะเผลอกินผลปีศาจที่มีคนแจกฟรีมาให้นะ แล้วก็ดัน ได้พบกับสิ่งแปลกประหลาดก็คือ เราสามารถกระโดดข้ามน้ำแบบนี้ได้ โดยที่เรา ไม่โดนลดเลือดนะ พี่จูเบก็จะทำการใช้วิธีนี้ในการออกไปจากเกาะนี้เช่นกัน แล้วเกาะต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือเกาะไหนนะ เกาะนู้นอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า จำได้ว่าพี่จูเบจำได้ว่า มันจะต้องไปเกาะที่เป็นหมู่เกาะชาบอนดี้ก่อน พี่จูเบคาดว่าน่าจะเป็นเกาะแห่งนู้นแน่นอนเลย เพื่อไปสุ่มผลปีศาจเพราะพี่จูเบเห็นคลิปคนเกาะสุ่มผลปีศาจอยู่ที่เกาะนั้นนั่นเอง เราก็จะทำการไปกันเลยครับน้องๆ กระโดดน้ำไป เร็ว เราก็จะไปถึงแล้ว ไม่มีผลปีศาจแต่เราก็สามารถใช้เดินชมจันทร์ไปได้ อ้าวมีกล่องสมบัติข้างหน้าด้วย เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะใหม่แล้วน้องๆ นี่จะเป็นบทแรกของการเริ่มผจญภัยของเราอย่างนั้นสินะ อุ๊ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ ลิงกิงกองเหรอ มังกี้ ย่อสไลด์ ตัดอากาศ อ๋อพี่จูเบฆ่าได้อย่างสบายเบเลย หรือเป็นเพราะว่าพี่จูเบฟาร์ม bandit เวลมาอย่างสูงกันเลยนะ เอ้พี่จูเบจะขึ้นไปตรงนี้ยังไงน่ะ อ๋อ มีทางขึ้นไป นี่แน่เลยใช่ไหม ตัวสมผลปีศาจ เฮ้ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ด้วย Blox Fruits กาชา น่าจะใช่แน่นอนเลย เอ้า ต้องเวล50ก่อนด้วย เราถึงจะสามารถสุ่มผลปีศาจได้ งั้นพี่จูเบเวลแค่20เอง ต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมี quest ด้วย quest อะไรให้เราฆ่า monkey ให้เราฆ่าลิง6ตัวนะ ตัวเมื่อกี้ แล้วเรามีตัวอื่นให้เราฆ่าอีกไหม โอ้ โอ้ มีคนฟันพี่จูเบด้วย ไม่ ไม่ มีคนจะมาฟันพี่จูเบเหรอ มีคนจะมาสู้กับพี่จูเบ ใครไม่รู้ แต่ทำไมเขาต้องมาฟันเราก่อนด้วย เขาไปไหนแล้ว พี่จูเบหาไม่เจอ พี่จูเบจะทำการ พี่จูเบยังเล่นไม่ค่อยเก่ง พี่จูเบจะตายแล้วน้องๆ น้องๆช่วยเอาเป็นกำลังใจให้ด้วย เฮ้ย คราวนี้เก่งจังเลย
お前はもう死んでいる。
เรียบร้อยพี่จูเบตายแล้ว เราตายแล้วเราเสียอะไรไหม เราตายแล้วเราเสียอะไรหรือเปล่า พี่จูเบไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราต้องไปฆ่ากอริลลาที่ไหนอ่ะ พี่จูเบโดนฟันตายเลยอ่ะ เฮ้ย เจ็บใจ เราเกือบจะฆ่าได้อยู่แล้วเชียว ตอนแรกนี่พี่จูเบทำ quest เสร็จแล้วน้องๆพี่จูเบต้องไปไหนต่อ นั่นใช่คนที่ฆ่าเราหรือเปล่า ใช่แน่ๆใช่แน่ๆเราจะต้องทำการ แก้มือทุกคน แก้มือนะน้องๆอ้าวแล้วไม่สามารถฆ่าได้ อ้าว ทำไมเราถึงไม่สามารถฆ่าได้นะ ตรงนี้มีเรือด้วยเป็นเรือของใครกันเราสามารถนั่งได้ไหม ไปสิ โอเคว่าเรามีเรือของใครไม่รู้น้องๆ พี่จูเบจะขอตามเข็มทิศไปก่อนละกันต้องไปทางไหนนะ ต้องไปทางนี้ ใช่ไหม ไปเลยพี่จูเบได้ทำการขโมยเรือของใครไม่รู้จอดทิ้งไว้ อาชูอูเกโรอาชาชิโมนุงกาลา นี่เป็นก้าวที่2ของการผจญภัยของเรานะน้องๆมีผลปีศาจแต่ก็ยังใช้งานไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้พลังแห่งดาบ ยังเกาะต่อไปนะ พี่จูเบใช้เดินชมจันทร์เริ่มเซียนขึ้นมาแล้วน้องๆเห็นไหม ว่าพี่จูเบเลือดไม่ลดเลย สบายแล้วล่ะ วิธีการก็คือกด spacebar ค้างไว้แล้วก็กดตัว Q บ่อยๆ ฮ่าฮ่า นี่คือวิธีการใช้เดินชมจันทร์อย่างนั้นสินะ เรียบร้อยทีนี้เราก็สามารถไปทุกเกาะได้แล้วเพียงแค่ใจเราต้องการ มาแล้วมาแล้วนี่เพจสีเหลืองมารอเราแล้ว ว้าวสุดยอด เฮ้ยให้เราฆ่าโจรสลัดอย่างนั้นเหรอเราก็เป็นโจรสลัดเราจะฆ่ากันเองทำไมล่ะ แต่ว่าเราอย่าไปกลัวน้องๆโว้วฟันแรงมาก โว้วโว้วโว้ว โอ้เราจะไหวไหมเนี่ย จะไหวหรือเปล่า ฝั่งนู้นดูโหดโหดหินกันจังเลย พี่จูเบใช้วิธีนี้ เอ้ยอ่ะ เจ้า แล้วพี่จูเบจะเข้าฟันหนึ่งแล้วหนึ่งทีแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็สไลด์ ตัดอากาศ หลบหลบเลี่ยงเดี๋ยวจะให้ดูทักษะดาบของพี่จูเบ จ้อสไลด์ฟันอากาศนี่พี่จูเบแทบไม่โดนฟันคืนเลยนะ จ้อจ้อจ้อเพลงดาบของพี่จูเบนั้นมันแข็งแกร่ง เพราะว่าได้ฟาร์ม bandit มาจนเลเวล30เลยนั่นเอง เรียบร้อยเราเหลืออีก4ตัวเราแค่ต้องรอโจรสลัดเกิดนั่นเอง เฮ้ยตรงนี้มี อะไรอ่ะ มีบอสอยู่ด้วยเหรอ พี่จูเบจะฆ่าบอสได้หรือเปล่าน้องๆ เดี๋ยวพี่จูเบขอทำการ เฮ้ยสะสมบัติโอ้ได้ตังค์อย่างเยอะเลยครับน้องๆ พี่จูเบทำการฆ่าเราโจรสลัดต่อไป เอื้อดาบลม
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。
ชิง นี่อ่ะเรียบร้อย พี่จูเบเลเวลเลื่อนอย่างง่ายดาย ฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ พี่จูเบยังไม่มีผลปีศาจจะขอใช้พลังเพิ่มไปที่เพลงดาบของพี่จูเบทั้งหมดเลยนั่นเอง มี quest มา น่าจะต้องเป็นอันสุดท้ายอย่างแน่นอนเพราะว่าบอสจะต้องเป็นอันที่ยากที่สุด ไปเราไปฆ่าบอสกันดีกว่าน้องๆ ว้า อ้าวบอสหายไปแล้ว โอ้มีผีกระสือผีกระสือมาฆ่าบอสของเราไปนั่นเอง ผีกระสือไปแล้วอ่ะผีกระสือบินหนีไปแล้ว พี่จูเบไม่สามารถรับ quest ได้เพราะว่าไม่มีบอสให้พี่จูเบฆ่า พี่จูเบก็จะขอฟาร์มต่อไปนะน้องๆเอาล่ะครับน้องๆตอนนี้พี่จูเบก็ได้ทำการฟาร์มจนถึงเลเวล50แล้วนะครับก็ หลังจากที่ฟาร์มเกาะโจรสลัดมาเนิ่นนานก็ได้ถึงเวลาที่เราจะไปสุ่ม ผลปีศาจกันแล้วนั่นเองแล้วก็ทำการเดินชมจันทร์เพื่อกลับบ้านกัน ไม่ใช่เพื่อกลับไปสุ่มผลปีศาจกันนั่นเองแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปฟาร์มเวลต่อ ในที่สุดเราจะได้ผลปีศาจดีๆมาใส่แล้วหรือเปล่า เรามารอดูกัน เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยกับการสุ่มผลปีศาจครั้งแรกของพี่จูเบนะครับน้องๆย่อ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  โอ้ตรงนี้มีกล่องสมบัติอะไรด้วยน่ะ สงสัยต้องขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคแล้วก็ตรงนี้มีกล่องสมบัติอ้าวไม่ใช่ โอเค ทุกคน พร้อมกันหรือยัง อ้อทำไมมีคนมาด้วยล่ะ เราจะโดนแย่งผลปีศาจหรือเราจะโดนฆ่าหรือเปล่านะน้องๆมีคนอยู่อ่ะไม่กล้ากดเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ เขามีผลปีศาจแห่งความมืดด้วย เออเราหายไปแล้วเราโดนใครจิ้มไม่รู้หายกลายเป็นผุยผงทันทีเลย โอ้เราต้องวิ่งตามผลแห่งความมืดเออ อ้อเขาไปนู่นแล้วอ่ะเออ
เออคราวนี้ไปอย่างไวเลยทุกคน
เราลองสุ่มกันไหม Trade complete ได้ผลอะไรอ่ะ ผลทรายนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันดีไหมอ่ะ
ผมจะกินผลทราย ว้า
ดาบทะเลทราย
โอ้ ถ้าดูอย่างเท่จังเลย ว้าว ไม่รู้ว่ามันเกลือหรือเปล่า เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้พี่จูเบก็ได้ทำการฟาร์มจนถึงเลเวล 56 แล้วนะ ก็สามารถรับ quest ฆ่าบ๊อบบี้หรือง่ายๆก็คือ ตัว บาร์กี้ในวันพีนะครับน้องๆ ก็ เป็นตัวแรก เอ้ย เป็นครั้งแรกที่พี่ จะได้ทำการฆ่าบอสครั้งแรกในเกม Roblox นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจัดกันเลย ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ 38 ประการ เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ จริงๆฟัน โอ้โห แรงมาก พร 38 ประการ จริงๆ ฟัน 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 จงเจ๊ง จงเจ๊ง อู้ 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 พร 38 ประการ อู้ แรงมาก อู้ ฟันแรงมาก เอื้อ เอื้อ มันจะต้องรอดให้ได้ พร 38 ประการ อุ้ย อ๋อ โอ้ โอ้ เอื้อ ไม่โดน เอื้อ ไม่ เราต้องรีบกลับไปฆ่า เดี๋ยวเราจะโดนแย่งหรือเปล่า ไม่โดน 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 ยังไม่โดน เรายังไม่โดนลัด เราต้องรีบฆ่ามัน ผมตายอีกแล้ว พอดี พี่จูเบตายอีกแล้วน้องๆ บอสมันโหดจังเลย ครั้งนี้แหละ เราต้องฆ่าให้ได้ พร 38 ประการ เย้ ฆ่าได้แล้ว ได้อะไรมาบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับน้องๆ ไม่มีอะไรเพิ่มมานะ มีแต่เลเวลที่เพิ่มมา อัดเข้าไปที่ผลปีศาจ ผลปีศาจของเราจะได้เก่งๆ โอ้ เป็นการฆ่าบอสครั้งแรกที่ดูจะโหดหินไปหน่อย แต่ก็สามารถผ่านมันมาได้ ตายไว้ต้อง3รอบเลย ระหว่างนี้ก็ทำการกลับไปฟาร์มรอบอสเกิดแล้วเราก็ฟาร์มใหม่ ผมไปว่าวันนี้พี่จูเบก็ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ จะกลับไปฟาร์มจนโหดนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะโหดได้ถึงขนาดไหน แต่วันนี้เราสามารถฆ่าบอสตัวแรกของเราไปได้แล้วนะครับ ก็ขอให้น้องๆโชคดีกับการเล่น Roblox หรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จูเบนะ เดี๋ยวพี่จูเบจะมาเล่น Roblox Fruits Roblox ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ขอตัวไปฟาร์มเผื่อจะได้โหดขึ้นแบบเขาบ้าง เห็นบางคนเวลเป็นพันเลยในเกมนี้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ